ไม่เอาไม่เอาร้านนี้ไง
ก็บอกจะกินร้านนี้ก็ต้องร้านนี้ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
หยุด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 ทะเลาะกันก่อนนะครับถ้าทะเลาะทั้งวันแบบเนี้ยคงไม่ได้กินแน่เลย
ก็จะกินร้านนี้อ่ะ
แต่ว่า
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไหนคุณบอกคุณจะไปร้านอื่นไง
ร้านนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ
เป็นไงบ้างเอิญอร่อยไหม
โอ้แซ่บอีหลี
โทษนะเอิญ
เฮ้ยนี่พวกคุณทำอะไรกันอะ
ผม
ก็ปากมันเลอะเขาก็เลยเช็ดให้มีอะไรปะ
เช็ดให้ได้ไงนี่แฟนนะนี่แฟน
ใจเย็นก่อนนะครับทั้งสองคน
เป็นแฟนแล้วไงเป็นแฟนแต่ไม่ใส่ใจว่าสั้นยังใส่ใจกว่าอีก
เอิญพูดแบบนี้มันไม่ดีนะ
ใส่ใจมากกว่าเหรอดีกว่าเหรอดีกว่าตรงไหนพูดมาดิ
ก็ดีกว่าทุกตรงนั่นแหละทำไมเหรอไม่พอใจเหรอฮะ
เอิญใจเย็นก่อนนะ
เออไม่พอใจ
ไม่พอใจก็เลิกไปเลยดิ
เออเลิกก็เลิกไปดิ
เลิกแล้วนะก็ไปเก็บเสื้อผ้าเลยไป
เออเอาปะล่ะ
เอาดิ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ค่อยๆคุยกันครับ อะไรวะเนี่ย
เห็นไหมแค่นี้ก็ได้กินของฟรีละ
แหมตัวเองนี่ฉลาดอะเก่งที่สุดในโลกเลย
ไปตัวเองกลับบ้านกัน
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเองเห็นโทรศัพท์เขาไหมอะ
ลืมไว้ตรงไหนอะ
เห็นไหมอะ
ไม่เห็น
เขาไม่ไว้ไหนวะเนี่ย
นั่นไงเห็นไหมเจอไหมคิวนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจเนี่ย
ไหน
หาอะไรอยู่เหรอครับ
ขี้หลงขี้ลืมก็หาโทรศัพท์หน่อยสิ
ใช่คืนนี้หรือเปล่าครับ
ว่าซ่านมาเร็วจัง
ผมเป็นฮีโร่ถ้าผมช้าผมจะช่วยคนอื่นได้ยังไงนี่ครับโทรศัพท์ เรื่องค่าอาหารถ้าจะให้ผมเลี้ยงบอกผมตรงๆได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณที่เลี้ยงนะครับ
เห็นไหมเขาโอนแล้ว